สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พามาเดินเล่นที่แถวใกล้ๆที่พักนะคะ ก็ให้ดู อ่า ต้นไม้นะคะ ตอนนี้ดอกมันออกเต็มต้นไปหมดเลย เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆนะคะ นี่คือดอกมันนะคะ เห็นไหมใกล้ๆ โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าชื่อดอก อะไร ลมพัด โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวให้ถ่ายใกล้ๆแล้วกัน โอเค นี่นะคะ เป็นดอกที่ไม่มีกลิ่นหอมอีกแล้ว แต่สวยนะคะ ดูสิ มี มีแบบ ดอกมันน่ะดกทั้งต้นเลย แล้วทีนี้ แล้วปลูกเป็นแถวยาวเลย สวยเนาะ แต่เสียอย่างเดียว มาตอนเย็นนะคะ มาตอนเย็นแดดมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันแดดร่มลมตก ลมก็เย็นๆนิดหน่อย ให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ เออ ให้ดูรอบๆว่า ดอกมันเยอะมาก แล้วดอกมันดกมากด้วย แต่ว่ามันมืดอะ มันย้อนแสงอะ สวยเนาะ แบบเต็มต้นเลยอะ เยอะมาก เยอะมาก ดูนะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะ ถ้าเสียงเบาต้องขออภัย เพราะว่าลมมันแรง เออ เราต้องเดินช้าๆ เห็นไหม อยู่ข้างถนนนะคะ ก็จะปลูก ปลูกไว้เต็มเลยนะคะ เป็นแถวเลย เสียดายนะคะ ไม่หอมเลยนะคะ แต่ว่าดอกสวยมาก ดอกสวยจริงๆ ให้ดูใกล้ๆ สวยมาก แต่วันนี้ มืดไปหน่อย อยากให้ดูใกล้ๆ ลมก็พัดแรงนะคะ สวยไหม สวยมาก สวยเนาะ